เฮ้ยพับ ฉันมีของขวัญมาให้นาย
ให้ฉันเหรอ ว้าววีขอบคุณมากนะเซนส์
นี่สำหรับน้องชายที่ยอดเยี่ยมและสุดเจ๋งตลอดมา
เฮ้
มันเป็น figure ฮีโร่สำหรับคอลเลกชันของนาย ถึงมันจะไม่ใช่หุ่นยนต์ก็เถอะ แต่ก็ เอ๊ะ น้องชายทุกอย่างโอเคดีใช่ไหม
เซนส์นั่นมันวิเศษมากเลย ขอบคุณมากนะ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกแย่จริงๆ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าฉันมีสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะให้นายได้ มันก็แค่ซอสมะเขือเทศขวดใหญ่แสนน่าเบื่อนี่เท่านั้นน่ะ
โอ้ พระเจ้า
ฉันแย่มากเลยอ่ะ ฉันควรจะทำ super special สปาเกตตี้ให้นายนะแล้วก็
ฉันรักนายน้องชาย
ฉันก็รักนายเหมือนกัน
หนึ่งวันต่อมา โจโจ
ตกหลุมรักซอสมะเขือเทศสดชื่น จะทำอะไรกับซอสมะเขือเทศ